คุณคิดว่าคนเราสามารถเผชิญความท้าทายได้มากแค่ไหน ถ้าความท้าทายนั้นมีหลายชีวิตที่รอให้คุณเอาชนะอยู่ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง ตอนนั้นที่พวกเราได้รับโอกาส เราก็ไม่แน่ใจว่าจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า เพราะเราต้องแข่งกับวันเวลาที่มันเดินไปเรื่อยๆ แต่พวกเราถูกปลูกฝังไม่ให้ยอมแพ้ ไม่ว่ามันจะยากและท้าทายสักแค่ไหน เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาหน้ากากแรงดันลบและบวก เพื่อเป็นทั้งเกราะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งยังสามารถใช้ได้กับผู้ป่วยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ เพราะบุคลากรทางการแพทย์คือคนที่เสี่ยงที่สุด แต่มันก็คือหน้าที่
เราไม่ค่อยห่วงตัวเอง แต่เราห่วงครอบครัวของเรา ห่วงคนที่อยู่ใกล้ๆเรา พ่อแม่เรา ภรรยา ลูกเรา
และไม่ว่าเราจะต้องฝ่าฟันไปนานเท่าไหร่ เพียงแค่ทุกคนไม่กลัวความล้มเหลว และมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรค เชื่อเถอะว่ามันจะต้องมีวันที่สำเร็จ เพื่อหลายชีวิตที่รอคอยเราอยู่ กองทุน Honda เคียงข้างไทยจึงได้ผลิตหน้ากากแรงดันลบและบวก เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกองทุน Honda เคียงข้างไทย เหมือนที่เราเองก็อยู่เคียงข้างคนไทยมาเสมอ